สวัสดีครับกราบสามครั้งกราบสองฟ้าฝั่งซ้ายขวา
เป็นไงครับ
ว่ากราบหญิงชายชาวไร่นา
เจ้าภาพเนี่ย เล่นเรื่องนี้วันที่2 ใช่ไหมพี่
แล้วก็มาฟังผมว่า
เอาตรงนี้คนโรงงานมาดูเยอะ
กราบไหว้ นี่กราบขอบคุณและคนโรงงาน
วันนี้โรงงานเลิกแล้ว ใช่ไหม
ที่ท่านเป็นพาน
พี่บอกผมเองอะ
ทุกที่
โรงงานมาดูกันทั้งโรงงานเลย
โรงงานที่ท่านมาดูวันนี้
และทำอาหารเนี่ยต้มจืดอร่อยมาก
อาหาร ก็ดีใช้ได้
ต้องบอกว่าข้าวผัด
ต้องบอกเลยครับ
มีมะนาวมาด้วยมันต้องงี้ดิ
มีมะนาว
ใจได้
โอ้โห พวกเจ้า
พริกน้ำปลาอีก
กูเหลือ
พริกน้ำปลาดิ
มีพริกน้ำปลา ไม้เหลือ
แต่ว่าข้าวนี่กลืน
อกกับข้าวนะ
กลัวคออร่อยมาก
โอ้โหคอไอ้เหี้ย สเปะสปะไป
กูคุยกับเจ้าภาพแต่มึงเห็นไหมเนี่ย
มึงจะไปคุยทำไมเนาะ
เขาบอกว่าหัวท้ายเล่นอะไรก็ได้แต่ตรงกลางต้องเล่นเรื่องนี้
ก็รู้แล้วเดี๋ยวเขาคุยตอนเลิกไม่ได้หรือไงแล้ว
กูคุยตอนนี้เขาจะได้หาต่อปีหน้าไง
มึงไม่ต้องคุยหรอกยังไงเขาก็หา
มึงรู้ได้ไง
คณะอื่นติดหมดแล้ว ไอ้ควายตะกะตะกามงานนี่มึง
กูเอาใจไงเขาจ่ายตังค์เรานะเว้ย
เฮ้ยไม่ต้องเอาใจนักหนาหรอกนะยังไง
เงินเขายังไม่จ่ายเลยอ่ะ
ใครไม่จ่าย
เขายังไม่จ่ายเงินเรามาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็จ่ายมึงใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปคุย
กูจะคุยเอาใจเขาก่อน
แล้วไม่เคยคุยกับมันได้ไงวะแกฮะ
ไม่ค่อยได้เจอปีนึงเจอหนเดียวเว้ย
มึงจะคุยจะอะไรก็กูร้องมึงก็ทำธรรมดา
แล้วยังไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องออกเสียงจะทำยังไงก็ได้ก็คือกูร้องอยู่ไง
ได้
ขอบคุณนะครับ กราบสามครั้งกราบสองฟ้าฝั่งซ้ายขวา ว่ากราบหญิงชายชาวไร่นา มาเดี๋ยว นี่แม่มึงเป็นตะเคียนไหนเฮียให้หวยจังเลย
กูไม่ได้หวยบอกว่าเนี่ย3 คืนปีหน้าขอ5 คืน กูบอกงี้
มึงจะเล่นกับใคร5 คืน
กูเล่นเนี่ยกูพูดกับพี่เจ้าภาพเขา
ที่ผายวัดงานจัดงาน3 คืนมึงจะเล่น5 คืน
จัดเพิ่มไง
มึงคุยกับเขาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มึงคุยกับเจ้าวาดมึงให้จัด5 คืน
ลูกหลานเจ้าอาวาส
เขาไม่มีสิทธิ์
ก็ลูกหลานเจ้าอาวาสเขาเป็นคนติดต่อเราแนะนำเรามาเนี่ย
นี่มึงนั่งขัดสมาธิเลย มึงฟังกูนะเดี๋ยวกูเนี่ยจะร้อง เดี๋ยวกูร้องจบแล้วมึงค่อยคุยมึงไม่ต้องโบกไม้โบกมือไม่ต้องไปทักไม่ต้องไปเหี้ยอะไรเลย นั่งดูกูร้องเดี๋ยวกูร้อง โอ้ สวัสดีครับกราบสามครั้งกราบสองฟ้าฝั่งซ้ายขวา ว่ากราบหญิงชายชาวไร่นา แล้วก็มาฟังผมว่า กราบไหว้ นี่กราบขอบคุณ ไปถึงแม่ครัว แม่คุณทูลหัวจัดหา อร่อยทุกจานแม่คุณเฮียมองไม่พักเลย ขอบคุณที่หามองทำไม ไม่เป็นไรท่านนะครับ พี่น้อง อีแต่บ้า เฮ้ยไม่ขำเลย ดูดักดึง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  ไอ้เฮียแม่งไม่ชอบกระตั้วแทงเสือเว้ย เฮ้ยแม่งไม่ขำเลย อาวะ
ไม่อายหรอก
คนจ้องหน้าไปเลยกูอายกูเขิน
ได้กูแล้วมึงเนี่ย
เฮ้ย